ดีจ้า ปรียา คนขยันจ้า สวัสดียามบ่าย บ่ายหยัง ค่ำแล้วจ้านี่ ฝนตกรินจ้านี่ 4 โมง 4 โมงแลงจ้า มืดมามืด แต่ว่าตกบ่แฮงดอกจ้า ฝนตกค่อยๆ ค่อยๆ ฝนตกริน ทางไปนาจ้ะ ทางไปนาคนขยัน มื้อนี้บ่จ้า วันอาทิตย์ 4 โมงแลงของวันอาทิตย์จ้า 28 กรกฎา แม่นบ่วะ บ่แม่น 28 28 กรกฎาจ้า <laughs> หลงมื้อหลงเว็นแล้ว ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า